สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ ผู้ใหญ่นิ่มมาที่หน้าบ้านลุงมีข่าวอะไรมาแจ้งหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน
ฮะ รอ
ของใครมอเตอร์ไซค์ร้อง
เกิดอะไรขึ้นครับ
จะมีอะไรมารายงานเรานะรายงานเรื่องไปฉีดวัคซีนหรือเปล่า
โอ้โทษครับแม่
เห็นครับ
แต่ว่า
พอดีสาธารณสุขโทรมาให้มารอ เดี๋ยวเขาจะออกมาตอนนี้เขาออกมาอยู่รพสตกกตูม
ขออนุญาตนะ
เอาให้สบาย
หัวหน้าหน่วยงาน
หัวหน้าหน่วยงานสาธารณสุข
มาถึงก็พอดี8 นาที
ก็จะ มาเกี่ยวกับลุงออกนอกบ้านวัวนี่มั้ง
เสียงรถน่าจะดังเนาะไม่ได้ยินเลย
ออกจากบ้านเมื่อวาน
ก็ในช่วงกักตัวอยู่เราก็เลยจะออกมาตักเตือนนะ
ออกมาตักเตือน
ครับมาดังเสียงผู้ใหญ่ไม่เข้า
ก็รอคุณหมอออกมาเดี๋ยวแป๊บนึงแกโทรบอกว่าจะออกมาแล้ว
เรื่องที่ออกนอกบ้านเมื่อวานตอนนั้น
เรื่องอะไรนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน
ในห้องนี้ลุงกักตัวแล้วเราออกจากบ้านนะ ก็รอดู ไม่ให้ไปไหน แต่เขาก็อาจจะดูข่าวดูอะไร
ครับผม
เพราะว่าออกข่าวไปดิ
ก็สาธารณสุขก็มีคำสั่งจากจังหวัด ออกมาตรวจดูว่าลุงไปจริงไหมหรือว่าไม่ไปนะตามข่าว ก็ทำตามระเบียบขั้นตอนเนาะ
คือว่าเรื่องเมื่อวานเนาะ ลุงไป นอกพื้นที่หรือเปล่า เราก็เห็นคลิปเห็นข่าว
ถ้าตักเตือนต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ไหมคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็รอฟัง
รอเจ้าหน้าที่มาเนาะ
เราเริ่มนับหนึ่ง
รอหมอ
รอหมอออกมา
มันเป็นวงกว้างอ่ะมันนั่งยากมันหลาย
คลิปนี้เป็นสั้นๆไปก่อนนะครับ
สั้นๆรอ
เจ้าหน้าที่มาเนาะอีกทีนึงครับผมขอบคุณพ่อผู้ใหญ่มากครับ
พ่อใหญ่แล้วเมื่อเช้าทำอะไรครับทำไมเปิดเสียงเพลงครับ
ซ่อม
ซ่อมอะไรครับ
ที่ตัดสาย
พอก็พอไปเถอะ
เอาเหรอเอาไม่พอก็ได้
ไม่แล้วแต่
ยังไม่เสร็จอยู่
ยังไม่เสร็จจะต้องเปิดเพลงอีกใช่ไหม
อ๋อ ยังเขาเปิด
อ๋อ เป็นไงสาธารณสุขมาแล้วนะครับมาแล้ว
เจ้าหน้าที่มาพอดีเลย
คือไปห้างหุ้นสารแล้ว
ไปจอดอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเขามาที่นี่เนาะจะมาชี้แจงนะครับผมในส่วนของ ที่ลุงกับป้า เมื่อวานเนาะเรื่องที่ลุงกับป้าไปข้างนอกเมื่อวาน ว่าจริงหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามรับชมไปพร้อมกันนะครับนะ
เมื่อวานลุงไปกี่
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นว่าเขาดูข่าวเนาะ เห็นพ่อผู้ใหญ่บอกว่าเขาดูข่าว นะครับ แต่ว่าไปจริงหรือไม่จริงนั้นเราก็ไม่รู้นะ
ลุงหายใจก็ผิด ดังข้ามทวีปแล้ว
ดังข้ามทวีปพ่อผู้ใหญ่ก็ดังทั่วโลกเหมือนกัน เรื่องนี้ยัง
แต่งตัวหล่อจังครับวันนี้
ว่าตัวละคร
นี่นี่ก็โอ้โหนี่ก็แต่งตัวสวยนี่เข้ากันจริงนะเดี๋ยวนี้ เข้ากันเป็นสู่เป็นคุยเดี๋ยวนี้
ต้องไปให้แต่งชุดไทยสิ
ไอ้นั่นอะไรนะกระทรวงมหาดไทยอ๋อเสื้อประจำตำแหน่งเขา
มากันส่งกันไป อ่ะ เดี๋ยวก็รอเจ้าหน้าที่เนาะ นะครับระหว่างรอเจ้าหน้าที่ก็เนี่ยเดี๋ยวดูบรรยากาศรอก่อน พอผู้ใหญ่ก็มาแจ้งข่าวเนาะ ระหว่างรอก็นี่แหละดูแถวๆนี้รอก่อนนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ดูบรรยากาศแถวนี้รอก่อนเนาะ นะครับ เจ้าหน้าที่ก็น่าจะคุยอยู่ฝั่งนู้นอีกสักพักหนึ่งนะคุยอยู่ฝั่งนู้น น่าจะปรึกษากันอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปเนาะนะครับนะว่าเขาจะมาชี้แจงอะไรยังไง เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปเนาะนะครับ เพราะถ้าคลิปยาวเนี่ยมันจะลงช้านะครับนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับ คลิปนี้เราก็สรุปก็คือพ่อผู้ใหญ่มาแจ้งข่าวนะครับว่าจะมีเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขมาเนาะ มาชี้แจงรายละเอียด กับเหตุการณ์ที่ว่ามีข่าวต่างๆเมื่อวาน นะครับ เนาะเดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วเหรอ